ดีแต่ก่อนบอกว่าขี่รถสองล้อธรรมดาได้ไปอยู่ประมาณ 3-4 พัน ผมก็เลยตัดสินใจเอารถคันนี้ถอดล้อออกมาใส่เป็นสามล้อ สามล้อ ใส่แบตเตอรี่ลิเธียม รถมันไม่จอแจไง มันไม่จอแจเหมือนนี่เป็นหมู่บ้านข้างนอกนู้นอ่ะ
มันนั่งมันไม่ชนกันไหมพี่
บอจริงๆอ่ะบอดี้ต้องทำให้สวยงามก็นี่ครับ แต่ว่านี่ทำแบบเสร็จแล้วแค่ทดลองอ่ะยังไม่ทำบอดี้เลย เนี่ยประมาณ2 ชั่วโมงนะทำหมดเลย เนี่ย มันจะสีเขียวๆที่เขาใช้กันนะ ให้มันวิ่งได้ก่อนอ่ะยัง <laughs> ไฟจะหมดหรือไม่หมดมันจะตัวเป็นตัวนี้ มันจะต้องทำที่โชว์เหมือนที่เขาทำอีกก็คือ แปลงเป็นกระแสไฟฟ้า เมื่อแสงกระทบแผงโซลาร์เซลล์ปุ๊บ ก็จะแปลงเป็นกระแสไฟฟ้าแล้วชาร์จลงที่แบต ลิเธียม ไฟบอกเดินหน้าถอยหลัง สวิตช์นี้ก็เป็นสวิตช์เก่าที่ติดมากับตัวรถครับนะครับดัดแปลงเพียงตัดต่อสายเชื่อม ให้เป็นการเปิดสวิตช์ให้ทำงาน บิดปุ๊บก็ทำงาน ปิดแล้วก็เปิด นี่ก็เกียร์สำหรับ เดินหน้าถอยหลัง เพราะทำให้ผู้สูงอายุเราจะทำซับซ้อนไม่ได้ทำให้แค่เดินหน้าถอยหลังพอ